สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค 89 ครับ วันนี้ก็ มาที่วัดร้อยพระบาทครับ ซึ่งเป็นที่ อยู่ของปู่โชตินะครับหลวงปู่โชตินะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มาพบต้นยุงทอง ครับ ซึ่งบ่มีเลยครับ หาหาดูไม่มีครับ ในโลกนี่ครับ นี่ครับ ต้นยุงทองนะครับ ต้นยุงทองครับ ซึ่งงวดเมื่อกี้นี้ ก็เป็น สามแปดนะครับ งวดเมื่อกี้นะครับ มีคนมาขอหวยขอเบอร์ครับ ก็เป็นสามแปดนะครับ มาถ่ายน้ำเนี่ยสามแปด
มัน
ครับ
มันมันหมุนแล้วมันมีแต่เลขสาม
สามแปดรู้สึกว่าจะอันนี้แล้วครับ
มีแต่เลขมีแต่สองกับแปดข้างใน
จะหายหายไปแล้วครับ นี่ครับเป็นสามแปดน้อยๆครับ เบิ่งเอาเลยครับท่านผู้ชมครับ สามแปดนิดๆนะครับ สามแปดนิดๆถึงตอนนี้ก็ได้ให้หายไปแน่แล้วครับ นี่คือต้นยุงทองครับ อยู่ที่วัดแห่งนี้แหละครับ เป็นต้นยุงทองครับ มีคนมาขูดขอหวยขอเบอร์กัน ครับ ตามนี้แหละครับ เมื่องวดที่แล้วนะครับ
ครับสวัสดี สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งต้นนก ต้นพะยุงทองนะครับ
ต้นพยุงทองครับ เขาเรียกว่าต้นพยุงทองว่าสันครับนี่
สีเหลืองหอม งาม
บ่มีครับหาดูยาก
ตัวเลขงวดที่แล้ว เพิ่นจุดธูป
มากครับ
อธิษฐานเพิ่นได้
มีต้นเดียวครับ เป็นสีแบบนี้แหละครับ
แปดสามสองนะครับ
เบิ้งเบิ้งต้นอื่นนะครับ มันมันจะบ่เหมือนกันนะครับ
เลยมีผู้ถูกกันหลายหลายคนอยู่
เบิ้งต้นอื่นมันจะเป็นสีนี่ครับ สีเขียวๆครับ ต้นอื่นจะเป็นสีเขียวนะครับ
โยม ที่เพิ่นมาวัดมาว่า
ต้นพยุง ทองนะครับ
มาติดตามมาชม
อันอื่นก็เป็นสีเขียวๆครับ
ท่านพารวยหรือว่า พาสุขเพิ่นก็ได้มามาถ่ายมาทำมาลงคลิปไปเมื่อที่แล้วนี่
ครับ
ปรากฏว่าคนก็ มีโชค
ต้นพยุงทองนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาติดตาม
ที่วัดแห่งนี้ครับ
คลิปของโตมา
วัดรอยพระบาทครับ เป็นที่อยู่ของ ปู่โชตินะครับ
คนอยู่เลย ที่ที่นั่นก็ยังบ่ทันเกิด
เป็น
รอไปสักก่อนนะครับ
ที่อยู่ของปู่โชติสมัยเดิมนะครับ ซึ่งปู่โชติก็ดังนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับ เป็นต้นไม้
โลกของโลกคนคนที่เห็น ที่ได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นต้อง ผมต้องเอาขอบคุณที่ทุกท่านนะครับ
ผมตามดูนะครับ ก็ งวดหน้าผมก็จะตามให้นะครับ ต้นพยุงทองครับ ต้นพยุงทอง อันนี้บ่แม่นนะครับ อันนี้คือต้นพยุงทองครับนี่ ตัวนี้ครับ
เอาบัดนี้เอาสิ เอาสิหลายๆคนมาจุ่มเร็ว
ต้นพยุงทอง
มาจุ่มกันซ่องอยู่หั่นเร็ว
ครับ
เร็ว
นะเร็วเร็ว
หลายๆคนไปจุ่มไปจุ่มลงไปซ่องซ่องลงนั้น เออฮะละจุ่มซ่องลงไป เออฮะละจุ่มกันอยู่ฮะละเอาไป เอาไป เอานะ
เอา
ครับ นี่นะครับ ตัวเลขก็เป็นสามแปดนะครับถึงว่าสิเลือนล่าง งวดเมื่อกี้นะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งเรื่องหาเก่านะคะท่านผู้ชมมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งเราเรื่องหาเก่านะคะท่านผู้ชมมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวเลขนะคะงวดที่แล้วเนาะอันแอดบ่ได้มาทายหรอกค่ะแต่ว่าเพิ่นบอกว่ามีตัวเลขเขานะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขตัวเลขอิหยังนะคะ เลขเขาตัวใดก็
เป็นสามแปด
แปดสามสองเหรอคะ
ครับ
อ๋ออยู่ต้น ต้นอิหยังนี่ต้นต้นอิหยังคะนี่
ต้นพยูงทอง
อ๋อต้นพยุงทองค่ะท่านผู้ชมคะงวดที่แล้วเพิ่นเอาธูป
ครับ
ครับนี่นะครับ
ธูปเสียงไทายนะคะ มาจุดอยู่ต้นพยุงทองนะคะ แล้วก็ตัวเลขก็ออกเป็น
นี่คือต้น
แปดสามสองนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอสิพาท่านผู้ชมอ่าไปเบิ่งนะคะสำหรับต้นพยุงทองแล้วก็ตัวเลขธูปนะคะท่านผู้ชมคะ
เป็นใบสีเขียวนะครับเนาะแต่อันนี้เป็น ใบสีทอง
นี่ก็เป็นทัศนียภาพ
อย่าลืมเข้ามา
ของวัด
กดติดตาม
รอยพระบาทนะครับ
กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ได้บ่ได้พลาด
นี่แหละครับ
แปดสามสองนะคะ
ภาพ ภาพ
ผมจะดูทิวทัศน์นะครับ เดี๋ยวมงคลโชคจะตาม เลข จากต้นพยุงทอง ให้ท่านผู้ชมได้ ได้พิจารณากันนะครับ ว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรครับ ซึ่งเขาคนมาขอหวยขอเบอร์ก็ได้กันไปนะครับ เงินในงวดที่แล้วครับ เดี๋ยวจะหา ตัวดีๆมาให้นะครับเด้อ อันไหนดีก็จะไปแล้วครับ นี่คือทัศนียภาพ ของ วัดรอยพระบาทนะครับเป็นที่อยู่ของหลวงปู่โชติครับ ทิวทัศน์ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้าผมก็บ่ได้ไปเดี๋ยว ผมจะไป เดินทาง ไปที่ ของปู่โชตินะครับ ตอนนี้ นะครับ ดูตามผมไปเรื่อยๆก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะไปหาหา รูปปั้นหลวงปู่โชตินะครับ หลวงปู่โชติ ตามผมไปนะครับ ตามผมไปนะครับ
ร่มรื่นนะครับ ด้าน
อันนี้ก็เป็นรูปปั้นของปู่โชตินะครับ
นี่ น้ำล้อมรอบ น้ำล้อมรอบวัดอยู่
ซึ่งเป็น
ไกลไปไกลมากก็อย่าลืมแวะมากราบไหว้สักการะปู่โชติเฮา
ลูกศิษย์ของปู่พิบูลเฮานี่แหละครับ
นะครับ แล้วก็
ครับ อันนี้เป็นรูปปั้นนะครับ
เขามา เบิ่งทัศนียภาพ
ก็เบิ่งภูมิทัศน์นะครับ
สวยงามๆความร่มรื่น
เบิ่งภูมิทัศน์ไปเรื่อยๆครับ
เขามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแวะเขามามากราบไหว้สักการะเพิ่น
ถ้าใครได้มาก็มาสักการะกราบไหว้ หลวงปู่โชตินะครับ ก็รู้สึกว่า วัด ก็จะไม่ค่อยมีผู้คนนะครับ แต่มาก็มากราบไหว้ หลวงปู่โชติครับ หลวงปู่จะถ่ายทัศนียภาพให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะฮะ รอบๆบริเวณนี้แหละครับ ตามผมไปด้วยครับ นี่ก็เป็นรูปปั้นของปู่โชติครับ แห่งวัดแห่งนี้ครับ รูปปั้นของปู่โชตินะครับแล้วทัศนียภาพก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ท่านผู้ชมครับ ตามไปนะครับ ตามผมมาครับ ซึ่งเกิด มีต้นยุงท้องขึ้นมาครับ ภายในบริเวณวัดนะครับ ซึ่งคน มา มาขอหวยจุดธูปขอหวยนะครับ ก็ได้เลขสามแปดนะครับ ครับ ก็สามแปดนะครับ ทีนี้ก็มาดูทิวทัศน์นะครับ ว่าเป็นไงครับ อันนี้ก็คงจะเป็น กุฏิ นะครับ เป็นที่ฉันอาหารนะครับ ครับ รู้สึกว่าจะเงียบเหงาครับ สมัยเก่าก็ดังแล้วครับวัดครับ มีคนเข้ามาเยอะแยะครับ ดูทัศนียภาพไปพร้อมๆกันกับผมนะครับ ครับนี่นะครับ ผมจะมาตามตัวเลขนะครับ อยู่ที่วัดแห่งนี้ครับ วัดรอยพระบาทครับ เขาเรียกวัดรอยพระบาทนะครับ ครับตามผมไปครับ นี่ครับ รูปปั้นครับตัวนี้ครับ อันนี้ก็รูปปั้นอีก อันหนึ่งของหลวงปู่ครับ เดี๋ยวนะครับ ขอใต้ถ้ำเด้อครับปู่เอ้ย ขอใต้ถ้ำครับ ปู่ ลูกหลานมาขอพึ่งใบบุญปู่เด้อ ครับ นี่ก็มีเสาหินนะครับเสาหินโบราณนะครับ เป็นเสาหินโบราณครับเก่าแก่มาก ครับ จะมี คราบเกล็ดงูด้วยครับ คราบเกล็ดงู งูก็อาศัยอยู่ในนี้นะครับ เป็นงูซึ่งลอกคราบแล้วนะครับเป็นคราบเกล็ดงูครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม เป็นหิน เรามีงู งูลอกคราบครับ จริงสิละครับ วัดรอยพระบาท นะครับ นี่เป็นหินเก่าแก่สมัยโบราณนะครับ หินเก่าแก่สมัยโบราณ นะครับ อยู่ที่วัดแห่งนี้ครับ แล้วก็มีต้นโพ ต้นโพนะครับ มีจอมปลวกขึ้นน้ำครับตรงนี้ มีปลวกขึ้นนะครับ นะครับ รู้สึกว่า จะไม่มีคนมาเลยครับ คงลืมไปแล้ว วัดใหญ่นะครับ สร้างไว้แล้วก็ไม่มีพระอยู่ เท่าใดแล้วครับ เป็นอย่างสี่ครับ ตามมงคลโชคไปนะครับ มงคลโชคแปดเก้า ตามไปครับ มงคลโชคก็มาอยู่ที่วัดร้อยพระบาทครับ ครับ เดี๋ยววันหน้าผมก็จะมาติดตาม ต้นพยุงทอง นะครับ เพื่อจะ ตามความก้าวหน้าว่า งวดหน้าจะเป็นอย่างไรครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ